มันไม่ใช่ข้าราชการอย่างเดียวหรอกมันจะมีของคนซึ่ง
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากเช็คช่วยชาติ
เอ่อ
สู่การให้เงินข้าราชการคนละ หนึ่งพัน บาท จะสามารถสร้างความคึกคักให้กับเศรษฐกิจประเทศไทยได้แค่ไหน หรือเป็นเพียงยาหอมสร้างกำลังใจให้คลายร้อนชั่วคราวเท่านั้น มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View กับคำผกาวิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะทาง Voice ที วี ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วันนี้คำถามที่อยากจะให้คุณผู้ชมร่วมติด แฮชแท็ก In Her View มาวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกับแขกก็คือ คุณคิดว่าการแจกเงินข้าราชการ หนึ่งพัน บาทจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือไม่อย่างไร คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นนี้มาทาง Facebook ของ Voice ที วี หรือทุกๆช่องทางของโซเชียลมีเดีย วันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีข่าวนะคะว่ารัฐบาลกำลังจะพิจารณาว่า ควรจะให้เงินข้าราชการระดับกลางจนถึงระดับล่างคนละ หนึ่งพัน บาท และอาจจะให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยด้วยนะคะ ในอัตราราวๆ หนึ่งพัน บาท เพื่อให้ นำไปใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์เป็นหนึ่งในมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ มาดูกันนะคะว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนี้มีอะไรแล้วบ้างคุณผู้ชม มีมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่นะคะ ซึ่งเป็นวงเงิน หนึ่งจุดสามหก แสนล้านบาท มาตรการเพิ่มเงินกองทุนหมู่บ้าน สามจุดห้า หมื่นล้านบาท ทีนี้เงินที่จะแจกให้ข้าราชการซึ่งจะเรียกว่าเป็นเงินโบนัส และอาจจะให้ ประชาชนผู้มีรายได้น้อยด้วยจะอยู่ในวงเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท คุณผู้ชมจะเห็นว่า ถ้ามองจากมุมมองของรัฐบาลก็จะมองว่ามาตรการการเพิ่มเงินให้กองทุนหมู่บ้านหรือมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ ในวงเงินแสนกว่าล้านเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นระยะยาว แต่ว่าเงิน หนึ่งพัน บาทที่จะให้ในช่วงก่อนสงกรานต์นี้นะคะ รัฐบาลก็คาดหวังว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้ คุณผู้ชมคะ นโยบายการแจกเงินแบบนี้คนก็มองว่าเอ๊ะมันเหมือนประชานิยมหรือเปล่าเออมันเหมือนตอนเช็คช่วยชาติหรือเปล่าแนวคิดนี้มันมาจากไหนวันนี้มาแบบบ้านๆเลยนะคะมาดูแนวคิดนี้กัน วิธีการแจกเงินแบบนี้เกิดขึ้นมาในโลกนี้ประมาณ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมมันมีคำคำหนึ่งนะคะมาจากนักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า helicopter money ค่ะคุณผู้ชมลักษณะ helicopter money ก็คือเชื่อว่าถ้าเราส่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปลำหนึ่งบนฟ้าแล้วก็โปรยเงินลงมาข้างล่างให้ประชาชนเนี่ยนะคะได้เงินไว้ในมือถ้าหากนำมาตรการนี้มาใช้ในช่วงที่ เศรษฐกิจของประเทศกำลังฝืดเคืองมากๆเงินที่ประชาชนได้รับโดยตรงมาถึงมือเลยเนี่ยมันจะไปช่วยให้เศรษฐกิจสะพัดมันจะไปช่วยในการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยคนมีเงินอยู่ในมือแล้วยังไงก็ต้องเอาออกไปกินเอาออกไปเที่ยวไอ้การเอาออกไปกินเอาออกไปเที่ยวเอาออกไปช้อปปิ้งเนี่ยค่ะอย่างน้อยที่สุดในระยะสั้นมันช่วยให้ระบบเศรษฐกิจมันมีเงินตราอยู่ในตลาดแล้วระบบเศรษฐกิจก็หมุนไปได้ มีโมเดลโมเดลหนึ่งนะคะที่ใช้มาตรการ helicopter money มาดูโมเดลของไต้หวันกันค่ะคุณผู้ชมไต้หวันนะคะใช้มาตรการนี้ในปี สองพันแปด ทำอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมแจกคูปองให้ประชากรทุกคนเลยนะคะไม่มียกเว้นเลยยี่สิบสามล้านคนคนละร้อยเหรียญค่ะคุณผู้ชมสำหรับคนที่สละสิทธิ์โอ๊ยฉันไม่ได้อยากได้คูปองไปซื้อของก็เอาสิทธิ์นั้นไปลดหย่อนภาษีแล้วก็ให้คูปองนี้นะคะมีอายุหนึ่งปีสามารถใช้คูปองเนี่ยไปร้านอาหารไปร้านค้าปลีกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตโดยที่รัฐบาลไต้หวันณขณะนั้นก็หวังว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่ม จี ดี พี ของปี สองพันเก้า คือปีถัดไปได้ประมาณ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่านโยบายแบบนี้มันถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปอย่างไรบ้างญี่ปุ่นเองก็เคยใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของไทยนะคะเราคงจำนโยบายเช็คช่วยชาติได้ซึ่งมันก็มาจากแนวคิดเฮลิคอปเตอร์ที่เชื่อว่าโปรยเงินลงมาจากฟ้าเนี่ยเอาเงินมาให้ถึงมือประชาชนแล้วก็ไปกระตุ้นเศรษฐกิจกันแต่คุณกรณ์จาติกวานิชตอนที่ออกนโยบายช่วยชาติมาบอกว่าเออของเราเนี่ย ก็คล้ายๆ helicopter money นะแต่ว่าเราเอามาประยุกต์ใหม่เราไม่ได้โปรยเงินมาให้ถึงมือประชาชนทุกๆคนแต่ว่าให้เฉพาะผู้มีรายได้ประจำไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็ให้เช็คมูลค่า สองพัน บาทต่อหนึ่งรายแล้วขณะนั้นก็หวังนะคะว่าการจับจ่ายเนี่ยจะทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินทีนี้มาดูคุณผู้ชมว่าเขาวิจารณ์กันไว้ว่าอย่างไรนะคะเขาบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการโยนเงินลงไปในตลาดนะคะมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในเงื่อนไขอะไรบ้างมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ก็ต่อเมื่อเม็ดเงินนั้นมันมากพอที่จะทำให้เกิดการบริโภคที่เพิ่มมากขึ้นหรือหมุนวนไปบริโภคหลายรอบจนกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานเพิ่มแล้วเศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นได้ทีนี้คุณผู้ชมคะเงิน หนึ่งพัน บาทหรือ สองพัน บาทที่รัฐบาลจะเอามาแจกนี้ยังไม่นับว่า หนึ่งพัน บาทนี้อาจจะแจกเฉพาะข้าราชการหรือผู้มีรายได้น้อย เงินแค่ หนึ่งพัน บาทหรือ สองพัน บาทคำถามของแขกก็คือว่า มันจะไปกระตุ้น การบริโภคได้อย่างไรเพราะว่าเม็ดเงินที่ลงไปเนี่ยมันน้อยเกินไปเงินพันบาทอะค่ะคุณผู้ชมเข้าเซเว่นแป๊บเดียวก็หมดเงินพันบาทเอาไปกินข้าวมื้อหนึ่งกับครอบครัวก็อาจจะไม่พอด้วยซ้ำไปหรือบางคนก็อาจจะคิดว่าก็จะได้ควักกระเป๋าเงินจ่ายทบเข้าไปอีกก็เศรษฐกิจมันไม่ดีอยู่แล้วใครจะอยากควักกระเป๋าจ่ายทบเข้าไปใช่ไหมคะหรือคนก็ตั้งคำถามนี้อีกว่ากรณีจะใช้นโยบายแบบ helicopter money แล้วให้เป็นเงินสดไปแบบนี้ถ้าคนที่เขามีวินัยทางการเงินหรือเขาขี้เหนียวหรือเขาเป็นคนไม่อยากใช้เงินแทนที่เขาจะเอา หนึ่งพัน บาทไปใช้เงินเขาก็จะเอาเก็บเข้าธนาคารก็กลายเป็นเงินออมไปก็ไม่เกิดมาตรการที่จะตรงกับวัตถุประสงค์ของรัฐบาลที่จะให้เกิดการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นแทนการแจกเงินสดสำหรับถ้าอยากคิดว่าอยากกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายนี้จริงๆนะคะ แขกก็เลยแบบเอ๊ะแทนที่รัฐบาลจะแจกเงินสดทำไมไม่แจกเป็นคูปองสำหรับไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ให้อายุไปเหมือนของไต้หวันนะคะก็ให้ไปทั้งปีเลยจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้แบบนี้น่าจะเป็นการบังคับให้เกิดการใช้จ่ายเงินจริงๆแทนที่จะเอาเงินไปเก็บหรือเอาไปทำอย่างอื่นที่ไม่ได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจแต่แขกก็ย้ำนะคะว่า หนึ่งพัน บาทหรือ สองพัน บาทมันไม่ได้มากพอเม็ดเงินมันไม่มากพอที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ กรณีของไต้หวันกับญี่ปุ่นก็ถูกวิจารณ์อย่างนี้ถูกวิจารณ์ในแง่ที่ว่าให้เงินเยอะก็จริงแต่คนเมื่อใช้เงินจนหมดวงเงินของคูปองที่เขาให้เอาไปช้อปปิ้ง แต่ ตราบใดที่ประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้นตัวได้จริงๆพอหมดเงินคูปองก็ไม่ซื้ออะไรอีกก็กลับมาอยู่เหมือนเดิมคือกลับมาอยู่ในสภาพที่ไม่ยอมใช้เงินเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมาตรการ helicopter money มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อการกระตุ้นระยะสั้นนี้มันดำเนินไปพร้อมกับการสามารถ ปฏิสังขรณ์ความไว้วางใจในฝีมือการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลได้หรืออย่างน้อยๆกรณีของประเทศไทยจะต้องสามารถทำให้ประชาชนคนไทยเกิดความวางใจในเสถียรภาพของรัฐบาลเช่นจะมีการเลือกตั้งจริงหรือเปล่า เราจะได้รัฐบาลที่มีความสามารถในการบริหารจัดการเศรษฐกิจได้ดีหรือเปล่าตราบเท่าที่ประชาชนไม่มีความวางใจในอนาคตเขาใช้เงิน หนึ่งพัน บาทหมดแล้วกินข้าวกินเหล้าเข้าเซเว่นวันนี้หมดแล้วก็หมดกันไม่มีวันที่จะควักเงินออกมาใช้มากกว่านั้นเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตที่รอเราอยู่ข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคะนี่คือช่วงแรกของ In Her View ช่วงหน้านะคะเราจะไปคุยกับดรธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งจะมาเป็น In Your Voice ของเราในวันนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ ธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะมาตรการที่รัฐบาลกำลังพิจารณาอยู่ว่าอาจจะมีการให้เงินกับข้าราชการชั้นผู้น้อยและประชาชนที่มีรายได้น้อยนะคะคนละ หนึ่งพัน บาทเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจารย์คิดว่ามาตรการนี้นะคะเออเป็นมาตรการที่จะได้ผล ในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่รัฐบาลคาดหวังอย่างไรคะ
คือจุดแรกเนี่ยนะครับก็คือส่วนสำคัญเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยก็จะต้องบอกนะครับว่าก็อยู่ในภาวะของการฟื้นตัวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราเจอปัจจัยเสี่ยงของโลกใหม่ๆเยอะขึ้น
ค่ะ
ก็เลยทำให้ปัญหาของการส่งออกเนี่ยทำได้ไม่ดีพอนะครับและชะลอตัวลงและเศรษฐกิจมันมีอาการซึมๆเพราะว่า
ค่ะ
เศรษฐกิจโลกที่ไม่ดีเนี่ยมันจะกดราคาพืชผลทางการเกษตรให้ต่ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเองแก้ในหลายจุดมาแล้วไม่ว่าเป็นกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือว่างบตำบลตลอดจนเร่งให้จังหวัดเนี่ยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นทำโครงการขนาดเล็กแล้วก็มีกองทุน
ค่ะ
เอส เอ็ม อี แล้วก็มีอื่นๆอีกเนี่ยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยการที่ เติมเงินหรือว่าโอนเงินไปให้กับข้าราชการนะครับหรือว่าประชาชนที่มีรายได้น้อยคนละพันบาทเนี่ยนะครับรวมไปเสร็จอาจจะใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ต้องถือว่าก็เป็นหลักการที่บางทีหลายๆประเทศก็ทำในภาวะแบบนี้เนี่ยต้องการกระตุ้นการบริโภค
ค่ะ
นะครับรัฐบาลอาจจะมองว่าตอนสิ้นปีช็อปช่วยชาติเนี่ยในแง่ของการใช้ภาษีแล้วก็ให้คนเนี่ยนะครับลดหย่อนภาษีได้คนก็จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นก็เป็นผลที่เป็นที่ปรากฏว่าถ้าคนเนี่ยนะครับคิดว่านะครับเขามีเงินเพิ่มขึ้นหรือว่าได้ประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีเนี่ยคนจะใช้ ผมคิดว่ารัฐบาลเองก็คงจะเอาเกณฑ์เนี้ยมาเป็นตัวพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าการโอนเงินไปให้กับประชาชนเนี่ยนะครับ ไป หนึ่งพัน บาทนะครับเหมือนกับที่เคยโอนให้กับทางด้านชาวนาช่วยเหลือลดต้นทุนการผลิตข้าวเนี่ยไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันน่าจะช่วยกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจได้ กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนะครับก็ถือว่า ก็เป็นอะไรที่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็เชื่อว่าจะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยได้นะครับแต่ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนไม่มากแต่ถ้ารวมกับหลายๆโครงการที่ผ่านมาเนี่ยรวมก็ก็เป็นจุดเป็นแสนแสนล้านหลายแสนล้านล้านแล้วนะครับก็มีผลฮะในการที่ทำให้เงินหมุนเวียนโดยเฉพาะยิ่งสินค้าสำหรับคนที่มีรายได้ไม่สูงเนี่ยก็จะมีความคึกคักในแง่ของการจับจ่ายใช้สอยจากวงเงินนี้นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ถามในฐานะที่อาจารย์อยู่ในเอ่อเป็นอาจารย์ที่ทางด้านเศรษฐศาสตร์เลย
ครับ
เวลาที่จะใช้นโยบายที่โอนเงินไปถึงมือประชาชนโดยตรงเพราะหวังว่าเงินนั้นจะถูกนำไปจับจ่ายใช้สอย มันต้องมีคำถามของชาวบ้านที่
ครับ
ที่มีคำถามว่าแล้วคำว่าวินัยการเงินการคลังคืออะไรตัวเลข หนึ่งพัน บาทมาจากไหนคำนวณจากอยากจะให้ จี ดี พี มันเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ไหมหรือคำนวณจากอัตราเงินเฟ้อตอนนี้ไหม คำนวณจากอะไรคะ หนึ่งพัน บาท หรือว่าเวลาเราจะดูว่าเศรษฐกิจมันจะกระเตื้องขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เงินที่ลงไปเนี่ยทำไมมันไม่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือทำไมมันไม่เป็น ห้าร้อย บาท แปดร้อย บาท ทำไมจึงเป็น หนึ่งพัน บาท แล้วทำไมจึงเป็นข้าราชการคะอาจารย์
คือถามตรงนี้เนี่ยคงจะต้องให้กระทรวงการคลังชี้แจงนะครับ
ค่ะ
บางทีมันคงเป็นเรื่องของตัวงบประมาณ ผมคิดว่าเกณฑ์ หนึ่งพัน บาทเนี่ยอาจจะเป็นเกณฑ์ของการคิดง่ายนะนะครับแล้วก็รวมไปเสร็จแล้วเนี่ยใช้วงเงินประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ค่ะ
คือผมคิดว่าการคำนวณโดยที่ข้าราชการชั้นผู้น้อยและใช้วงเงินเท่าไหร่แล้วก็ใช้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมโดยหวังว่าในจุดนี้น่าจะสอดคล้องกับการที่คนเนี่ยเอาไปจับจ่ายใช้สอยต่อนะครับซึ่งก็ต้องดูเกณฑ์อีกว่ารัฐบาลเนี่ยจะเลือกใช้ให้ไปเนี่ยเป็นในเชิงสวัสดิการหรือเป็นให้การให้ขวัญกำลังใจ อย่างที่ผมบอกคือเดิมเนี่ยก็ได้มีการให้กับชาวบ้านผ่านกองทุนหมู่บ้านนะครับ
ให้ ค่ะ
แล้วก็เป็นการให้กองทุน เอส เอ็ม อี เป็นการกู้ยืมเงินผ่านตำบลผ่านอะไรต่างๆหรือว่าเคยช่วยชาวนาให้ลดต้นทุนการผลิตข้าวไร่ละพันคือมันเป็นเกณฑ์ที่เหมือนกับเป็นการที่มอบเงินให้กับหลายกลุ่มคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐบาลเลือกผ่านข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับเป็นการให้ในเชิงสวัสดิการหรือให้เงินไปแล้วก็คำนวณแล้วเนี่ยวงเงิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยน่าจะเป็นเกณฑ์ที่เหมาะสมในการเติมระบบเศรษฐกิจและเป็นการให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งจะได้มีเม็ดเงินเนี่ยกระจายไปทั่วถึงแทบทุกคนนะครับ
อาจารย์คะค่ะ
แต่ว่าแน่นอนว่าหลักคิดของกระทรวงการคลังเนี่ยคิดอย่างไรเนี่ยผมเชื่อกระทรวงการคลังคงจะให้รายละเอียดนะครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้ถ้าเรามองตามทฤษฎีนะคะ
ครับ
ของการทฤษฎีการให้เงินแบบนี้ซึ่งซึ่งมันมีทฤษฎีของมันอยู่ประเทศอื่นๆเขาใช้เกณฑ์อะไรเป็นหลักคะอาจารย์เวลาจะคำนวณตัวเลขออกมาเช่นของไต้หวันทำไมเป็นตัวเลขนี้ของญี่ปุ่นทำไมจึงออกมาเคาะออกมาเป็นตัวเลขนี้ค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้ครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของแต่ละประเทศแล้วก็เป็นเรื่องของของผู้วางนโยบายนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยตั้งแต่ ซี ไหนลงมาเนี่ยก็จะเป็นหลักแล้วก็เป็นกรอบของสถิตินะครับ
ค่ะอาจารย์คะที่ค่ะ
คือเป็นลักษณะของผู้วางนโยบาย
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะอาจารย์มันมีข้อเสียหรือความเสี่ยงอะไรบ้างคะค่ะ
เชิญนะเชิญ ครับ คือต้องบอกก่อนครับว่าเงินนี้เนี่ยเป็นเงินโอนนะครับไปให้ข้าราชการ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยถ้าเรามองง่ายๆว่าถ้าเราเอาวงเงินนี้เป็นตัวตั้ง แล้วก็จะหวังผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เงินนี้ไปอยู่ที่มือใครก็ได้ครับ หลักการนะครับก็คือไปอยู่ที่มือใครก็ได้จะให้เกษตรกร จะให้ประชาชนหรือจะให้ใครก็ได้ รัฐบาลอาจจะเลือกให้กับกลุ่มอื่นมาแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเลือกให้กับข้าราชการ
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกคือหลักการเนี่ยถ้ามองว่าเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพื่อกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย นะครับเพื่อพยุงเศรษฐกิจก็ถือว่าเป็นหลักการที่รัฐบาลเลือกวงเงินเพียงแต่ว่าการเลือกกลุ่มคนเนี่ยรัฐบาลตัดสินใจเลือกข้าราชการจากแผนนะครับมันก็เป็นการโอนเงินไปให้กับข้าราชการซึ่งก็อาจจะตีความในเชิงของสวัสดิการผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่รัฐบาลคงคิดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้ตัวกับไอ้วิธีการใช้นโยบายแบบนี้นโยบายการจัดเงินไม่ว่าจะให้กับใครนะคะอาจารย์คิดว่าเออมันจะมันมีมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างในภาวะเงื่อนไขของเศรษฐกิจไทยตอนนี้คะ หรือไม่มีหรือว่าแบบมันดีแล้วค่ะ
คือ คือจุดแรกนะครับคงต้องบอกว่าเม็ดเงินตรงนี้เนี่ย ข้อแรกเนี่ยวิธีการมอบเงินเนี่ยการมอบให้กับคนที่มีรายได้น้อยอันนี้ถือว่าเป็นการมอบเงินที่ตรงประเด็นเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะเอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าให้กลุ่มไหนเนี่ยอย่างที่บอกว่าการมอบให้กับชาวบ้านก็แบบหนึ่ง การมอบให้กับข้าราชการก็แบบหนึ่ง มอบให้กับผู้ใช้แรงงานก็แบบหนึ่ง ทีละกรอบนี้เนี่ยต้องไปดูเหตุผลเบื้องลึกว่ารัฐบาลหรือครม.ถ้าตัดสินใจแล้วเนี่ยเอาเหตุผลอะไรในการที่โอนให้ข้าราชการ นะครับเพราะฉะนั้นหลักการนี่คือว่าถ้าการโอนไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะใช้เงินเยอะเกือบเต็มจำนวนแล้วก็ออกมาหมุนในระบบเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าการคุ้มค่าเนี่ยจะตีกลับมาว่าเศรษฐกิจเนี่ยถูกฟื้นขึ้นสองคือมันจะกลับมาในรูปของภาษีเงินได้นะครับไม่ว่าเป็นนิติบุคคลสำหรับธุรกิจที่เขามียอดขายสูงขึ้นแล้วก็เป็นภาษีแวตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเม็ดเงินเนี้ยพอที่จะคุ้มค่าในการกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจไหมก็ถือว่าคุ้มค่าแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าเป็นทางหนึ่งที่รัฐบาลเลือกกันครับ
ค่ะ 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 วันนี้ขอบคุณอาจารย์ธนวัฒน์มากที่มาร่วมเป็น In Your Voice ในรายการ In Her View ขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมเราก็คงต้องรอให้กระทรวงการคลังมาแถลงถ้าหากว่ามาตรการนี้ผ่านการตัดสินใจของรัฐบาลนะคะว่าเบื้องหลังหลักคิดการคำนวณว่าทำไมจึงเป็นกลุ่มข้าราชการและทำไมจึงเคาะตัวเลขออกมาเป็น หนึ่งพัน บาท แล้วคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าเม็ดเงินนี้มันมากพอที่จะทำให้ เศรษฐกิจกระเตื้องหรือมีชีวิตชีวาขึ้นจริงหรือไม่ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าไปติดตามความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่ร่วมวิเคราะห์ผ่านข่าวกับรายการ In Her View ในช่วง In Your View ค่ะ คุณผู้ชมร่วมติด แฮชแท็ก In Her View วันนี้นะคะ แอปพลิเคชันของ People Poll ได้นำคำถามจากรายการ In Her View ไปทำโพลด้วยหากคุณผู้ชมอยากแสดงความคิดเห็นออกมาให้เป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่กับมาตรการนี้เข้าไปในแอปพลิเคชันของ People Poll มาดูนะคะความคิดเห็นของประชาชนอย่างเราๆกันบ้างหลังจากที่ฟังความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์กันแล้วจากแฟนเพจของประชาชาติธุรกิจค่ะคุณประยูรวงเทศนาสกุลบอกว่าสวัสดิการเพียบเงินเดือนรักษาฟรีเรียนฟรีรายได้มั่นคงตลอด หกสิบ ปีได้เงินช่วยชาวบ้านตาดำๆหาเช้ากินค่ำได้แต่นั่งมองตาปริบๆนี่คือประเทศไทยครูสุรพีบอกว่าลดราคาพลังงานน้ำมันไฟฟ้าแก๊สน้ำประปาภาษีแวตลดภาษีเงินได้ข้าราชการลงบวกธนาคารลดดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยค่ะก็จะเสมอหน้าทั่วถึงตามหลักธรรมาธิบาลตามนโยบายจะดีกว่าไหมคะคุณธนาปรีดาบอกว่าได้แต่กราบพระขอพรภาวนาขอให้ท่านผู้มีเกียรติเหล่านี้เอาเงินภาษีมาจับจ่ายใช้สอยร้านค้าร้านรวงริมถนนหรือร้านค้าในชุมชนบ้างนะครับอย่าไปใช้จ่ายร้านใหญ่ในห้างหมดจะได้เหลือถึงมือคนหาเช้ากินค่ำบ้างขอบคุณครับมาดูความคิดเห็นคุณผู้ชมที่ติด แฮชแท็ก In Her View ค่ะ คุณกลาแลนแดนผีดับบอกว่าแจกเงินข้าราชการชั้นผู้น้อยคนละพันบาทจะนำมาคิดขาดทุนกำไรเหมือนช่วยชาวนาหรือเปล่าทำไมมาแจกตอนใกล้จะลงประชามติถ้าเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งจะโดนตำหนิไหมแล้วคนไทยที่ยากจนจะได้รับกันทั่วถึงไหมนั่นนะสิคะถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งออกมาแจกเงินแบบนี้คงโดนตั้งคำถามเยอะเลยนะคะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆแทนที่จะแจกเบ็ดให้ประชาชนตกปลาแจกปลาให้ประชาชนเลยทำไมไม่รู้จักสอนให้ประชาชนทำมาหากินหรือเปล่าคุณเปรมพิชัยบอกว่าต่างอะไรจากประชานิยมไหนๆมาถกกันซิก็น่าถกนะคะว่าต่างกันอย่างไรคุณพลทหารบัวงามบอกว่าเห็นใจดูแลอัตราจ้างบ้างเถอะเงินเดือนหลักพันงานหลักแสน คุณนลินีเหลียงบอกว่าการแจกเงินเป็นนโยบายนโยบายประชานิยมที่ทื่อและไม่เข้าท่าที่สุดเหมือนคิดอะไรไม่ออกก็แจกเงินซึ่งถามว่าไอ้เงินพันบาทจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยั่งยืนหรือไม่แล้วเอาเงินมาแจกคนที่มีเงินอยู่แล้วนี่ยิ่งไม่กระตุ้นอะไรเข้าไปใหญ่ควรจะนำเงินมาปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคให้ทันสมัยให้ประเทศดูน่าลงทุนเศรษฐกิจจะได้เติบโตตามกลไกของมันเองความคิดเห็นของคุณผู้ชมน่าสนใจน่ารับฟังทุกความคิดเห็นเลยนะคะพรุ่งนี้เรามาวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกันต่อกับรายการ In Her View กับคำผกาเวลาเดิมค่ะทุ่มครึ่งทาง Voice ที วี วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ